สวัสดีค่ะ โอ๊ย สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Misaka Nekojump นะคะ วันนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นหวัดนะคะ วันนี้เราจะมาทำตู้ตั้งโชว์นะคะ แบบกระจกกับไม่ใช่กระจกนะคะ แบบ วัดทรงวัดสัตว์นะคะ อ่าฮะ ทำกันดีกว่า อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมี กระจก copper ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ ขนแกะปะ ขนแกะเนี่ย แกะพวกเนี้ย ก็สีอะไรก็ได้ แต่ว่าขอใช้เป็นสีขาวแล้วกัน เรียบๆ แล้วก็ ทวันละ แล้วก็ ม็อบสักตัว สมมติว่า เอากระต่าย กับ creeper มาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอเปิดแบบมีมอนก่อน จะได้เสกได้ เอาแบบขั้นตอนแรกเลยก็คือ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลืมไปสิ่งหนึ่ง ลืมบ่อยแบบ คือนี่แบบ ใช้ เอาแบบ ไม่ใช้กระจกแล้วกันเนาะ ก็ เอาเป็น อย่างนี้ ถามว่าใช้ texture pack อะไรเป็น texture pack shader นะคะ shader แหละ มันโหลดจาก MCPE นะ ก็เอา soul sand มาไว้อย่างนี้ copper 4 เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวทำใหม่ เนี่ย copper 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำแบบนี้ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้ เหมือน 9 ช่องในการ craft ของในโต๊ะ craft เสร็จปุ๊บ เอาวางไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว เป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะแป๊บนึง ก็ไม่ทำลายของนะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะดูแบบว่าเหมือน มันแบบ มันจะเดินช้าใช่ไหม แล้วพอเดินตรงหินแบบเนี้ย มันจะเหมือนกับว่า หายแบบ มันไม่เท่ากัน มันจะหายไป ข้างบนนิดนึง มันเหมือนจะหายไปประมาณ 1 เซน ประมาณนั้น การคาดประมาณดู มุด บล็อกหิน 4 เซน แต่บล็อกทรายหายไป 1 เซน เป็นก็เหลือ 3 เซนใช่ไหม เหมือนอย่างนั้น มันก็จะหายไปครึ่งบล็อก เราก็เอาเนี่ย เพจตรงเนี้ยพอ แค่เพจตรงนี้พอเนี่ย อะไรเนี่ย carpet สีอะไรก็ได้ เนี่ย ฉันว่า ขึ้นบ่ได้ ดอก อ่ะเดี๋ยวดูว่าจริงหรือเปล่า ตัวเล็กมันได้ไหม อ่ะจริง เออใช้ได้จริงมันไม่ขยับเลย ไปก็ลองเป็น ประเภทนี้ creeper วาง ปะ จะเห็นว่ามันเดินไม่ได้เลยพวกม็อบ พวกมันจะหนืดมากๆ อ่าฮะ มันจะหนืดเอามากๆนะสัตว์ตัวเล็กที่สุด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังไม่สุดหรอก โกเลมหมอโกเลมไม่น่าได้เพราะว่า มันไม่มีไข่เสกโกเลมนี่ใช่ไหม แต่ตัวไหนได้หมดยกเว้น ตัวที่มันแบบว่า มันได้หมด ถ้าเสกด้วยไข่นะไข่แบบเนี้ย ไข่สปาแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าวางเป็นบล็อกเสกอะแบบเหมือนโกเลมอะวาง เสกเป็นบล็อกอะแต่ทำไม่ได้ มาเดี๋ยวเราลองดูเป็นกระจกกันบ้างดีกว่า อ่ะกระจกก็ทุบไป1บล็อกวาง soul sand จากนั้น นี้ วางไปแค่3ก่อน จะทำทางไหนก็ได้แล้วแต่ เนี้ย แต่ว่าแนะนำเป็นทางนี้ดีกว่า ก็วางกระจกทับไปแบบนี้วาง carpet ไว้ข้างบน หินอะไรวางอะไรก็ได้เถาวัลย์ จากนั้นเสกชื่อก็จะเข้าไปข้างในละ ชุบ วางแค่นี้ เข้าในกระจกอะเป็นโมเดล creeper ล่ะ creeper ทำได้ไม่ได้ ลองฝั่งนี้ดูได้ไหม นี่ ชึบ ปึ๊บแต่เราต้องดันนะมันถึงจะลงได้หมดฝั่งไหนก็ได้หมดอะ สี่มุมสี่ทิศทางได้หมด เนี่ย จะได้สัตว์ใหญ่ได้หมด อันนี้เอา carpet ไว้ข้างบนคือเผื่อเราใช้เป็นซอมบี้ไงเผื่อใช้เป็นซอมบี้ไงมันก็บังแดดได้ใช่ไหมล่ะ อ่ะซอมบี้ได้หรือเปล่าตอนแดดอยู่นะ อาจจะโดนไฟเผาบ้าง ห่างไว้1ช่องแบบนี้นะจะได้วางได้ เพราะว่า ถ้า เอาไว้ตรงนี้มันก็จะวางเถาวัลย์ไม่ได้ใช่ไหม เถาวัลย์ ซอมบี้ซอมบี้ yes โอ้ ไม่ เออ แกตาย เดี๋ยวขอปรับเป็นกลางคืนก่อนนะ อันนี้ปรับเป็นกลางคืนแป๊บหนึ่ง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใส่ แก ตายซะ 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 ดันเด้ เอ้า เฮ้ย โอเค ดันไปเข้าไป เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมติดนะคะ กันหนี เป็นสว่าง เอา นี่ค่ะ มันก็จะกันได้เห็นปะ มันจะกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นนอกๆแบบนี้ต้องหาอะไรกันให้ซอมบี้หน่อยนะ ที่ไม่ใช่พวกแบบเป็นมด แบบเป็นวัตถุโปร่งแสงก็คือมันทะลุได้นะ ทำไม่ได้หรอก เอากันไม่ได้ ก็เป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็จะพอกันซอมบี้ได้ นี่ก็หาอะไรมากันวัตถุ ก็โอเคก็หมดแล้ว โอ้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ นี่ก็บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ